รวยรวยรวย
อย่าท้ออย่าท้อ นี่ดูหน้าเขาสิหน้าเขาสู้แค่ไหนเจมด
เดี๋ยวนี้จะ
ตัวป่วยแต่หน้านี้สู้มากเลยนะ แล้วเราจะยอมแพ้ได้ไงเรามีเห็นไหม เรามีทุกอย่างครบเราจะแพ้ได้ไงเราไม่ยอม ถึงแม้ว่าร่างกายป่วยแต่ใจเราไม่ป่วย เราก็หาเงินได้ นะทุกคนเป็นไตด้วยก็ยังมานะพยายามที่จะทำงานค้าขายเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูตัวเอง
ว่าอย่างไรก็ต้องขอ
เราตื่นมาเรามีลมหายใจเราก็ไม่ต้องท้อแล้วนะ เราคิดว่าเราดีกว่าคนอื่นแล้วตื่นมาแค่มีลมหายใจสู้ต่อไปเนาะ
เงินเนี่ยไม่สำคัญ
รสชาติไม่อร่อย
เป็นไงพี่ ไม่อร่อย
ปูเยอะจริงแต่รสชาติไม่ได้ไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านนะคะ
บอกเขาเลยบอกเขาเลยบอกลูกค้าเลยชาวระยอง
ชาวระยองชาวอำเภอแกลงค่ะ
ชาวอำเภอแกลง
ยาของค่ะขายอยู่ที่เออ
ไปซื้อเขาด้วยนะ
ขายอยู่หน้าไตรับเบอร์
เนี่ยขาเขาไม่ดีนะเดินไม่ได้
อืม เนาะ อืม
ไปช่วยอุดหนุนเขาเยอะๆนะลูกค้าช่วยกันช่วยกันเขาจะได้
หน้าโรงงานไตรับเบอร์ค่ะ
หาเงินใช้เองได้นะ อร่อยแล้วแต่ขาดถ้าใส่กะทิจบเลย ไปดูที่กล่องละยี่สิบ
เอากล่องเอากล่องไหน
นี่มาอีกแล้ว
เจมอนสวัสดีค่ะ
ขนาดสวยเนี่ยมาลงมา สวยนะเขายัง ตังถ่ายวีโอดีกว่าไม่เอาว่าคลิปนี้ วิดีโอนะลงลงลง
นี่มาวันนี้มาซื้อเพิ่ม
วันนี้วันนั้นน่ะลุงมาซื้อไปกี่กระปุก
วันนั้นซื้อไปแปดสิบ
แปดสิบวันนี้ซื้อเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถามว่าลุงไหนเมื่อก่อนลุงทำอาชีพอะไร
เป็นหมอดูเป็นแฟน
เป็นหมอดูสินแสแล้วทำไมลุงถึงอยากขายน้ำพริกพี่ยา
ตอนนี้ฟอกไต
อืม
อยู่บ้านไม่มีอะไร
อยู่บ้านไม่มีอะไรทำแล้วดูดิลุงเนี่ยคอก็เจ็บเป็นไตด้วยก็ยังมานะพยายามที่จะทำงานค้าขายเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูตัวเอง
ว่าอย่างไรก็ต้องขอ
ใช่ไหม ลุงบอกว่าไม่ต้องขอใครมันแบบมันสบายใจกว่าไหม นะบอกคนที่ว่างงานอยู่หน่อยลุง
ก็แล้วแต่จริงๆมาลงทุนนิดเดียวก็ได้ที่นี่
อืม
แต่รับรองว่าคนที่กินไปแล้วนี่เขาติดใจกลับมาซื้ออีก
ใช่ ใช่
ผมก็มารอบที่สามแล้ว
ใช่ลุงขายอยู่ที่ไหนฝากร้านหน่อย
อยู่แถวตรงโถสุขุมวิทเจริญกรุงซอยเก้า
ซอยเก้า
ร้านขายกาแฟ
ขายกาแฟด้วยนะ
ร้านขายกาแฟ
เอาน้ำพริกไปเสริม
ใช่
แต่ลุงมาบ่อยมากเลยรู้สึก
ครั้งที่สาม
นะหนูเห็นลุงมาที่ที่แล้วหนูก็มา
แล้วก็แล้วก็มีเค้กหน้านิ่มอีก
ใช่เอาไปเสริมเค้กหน้านิ่มด้วยนะ
เออก็เลยก็เลยก็เลยอยากได้ป้ายไปไปไปเสริมอีก
เห็นไหม อย่าท้อชีวิตเนี้ย เราตื่นมาเรามีลมหายใจ เราก็ไม่ต้องท้อแล้วนะ เราคิดว่าเราดีกว่าคนอื่นแล้วตื่นมาแค่มีลมหายใจสู้ต่อไปเนาะ
เงินเนี่ยไม่สำคัญ
สำคัญที่อะไร
สำคัญที่ใจ
ใช่ฮะ
ถ้าใจมีแล้วเงินมันหาได้
ถ้าใจเราดีเดี๋ยวเงินมันก็มา ใช่ไหมลุง
คือตื่นคือตื่นเช้ามาเนี่ยเรามีใจดี
ใช่
เงินก็ไหลเข้ามา
ถึงแม้ว่าร่างกายป่วย แต่ใจเราไม่ป่วย เราก็หาเงินได้ นะทุกคนนะพี่ยาเป็นกำลังใจให้
ให้ขอป้ายแล้วกัน
ได้หนูให้สองป้ายเลยเดียวเลย ไปแจกคนเขาบ้างป้ายอ่ะ
ไม่ผมจะเอาไปแม่สายด้วย
อ๋อได้แล้วเลยพี่ยาให้สองอันเลยนะ นี่พี่ตัง นั่งรถเข็นนะมาซื้อของอ่ะ เออดูดิสู้แค่ไหน
ธรรมดาที่ไหน
แล้วคุณน่ะมีมือมีขา ไม่ได้เป็นไม่ได้ป่วย สู้เถอะ สู้เถอะ สู้
เพื่อพี่ยา
ค่ะ ลงเลยทีเดียวก็ได้เป็นเลย
แต่เดี๋ยวจะเพิ่มผัก
บางจ้อย
รวมก่อน
บางจ้อยบาท
ได้ไหม ก็เพิ่มอีกได้อันนี้มันงานงานวอร์มก่อน
จริงๆแล้วอ่ะไม่ควรเอาที่เป็นแพ็กเกจมาผัด
อันนี้ทดลอง
จริงๆแล้วอ่ะมันจะลดต้นทุน ควรเอาอ่ามีที่มันแบบว่า
เป็นเบ้า
เป็นเป็นเป็นเยอะๆมาแล้วก็มาปรุงรสเอาข้างนอก
แต่ที่โรงงาน
ซื้อเส้นซื้อเส้นแบบเยอะๆมามันก็ได้ถูกไงเจ๊มด
ได้
เรายาวเป็นห่อแพ็กเกจเป็นห่อยี่ห้าบาทมาผัดก็ไม่ได้อะไรไงขาดทุนไง ไปคิดมาใหม่ไป
เพิ่มปริมาณก็จะไปยากอะไรก็เพิ่มไปสิ
ใส่กะทิก่อน
ได้
ถ้าไม่ใส่กะทิไม่อร่อย
เอาไปชิม
ลองช่วยติดเขาหน่อย ช่วยติดเขาหน่อยช่วยให้คำแนะนำเขาหน่อย
ยังไม่อร่อย
โอ้ย อย่าสิ
เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าใส่กะทิจะอร่อย มันไม่หอมเลยเจนุช เจียวกระเทียมไปหน่อย ให้นักติดเนี่ยสอนเขาทำอร่อย
ได้
นี่ไอ้นั่นน่ะ
เจนุชไม่ต้องผัดหมี่โคราชผัดหมี่กะทิเนี่ยตาติดผัดอร่อยหมี่ใต้อะสีแดงๆอ่ะ
อ๋อ
หมี่ใต้ที่เขาขายห่อละสี่สิบอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ มีแดง
เนาะ
เออมีแดงยังไม่มีใครขาย
หมี่ใต้อ่ะ ผัดเป็นนะติดผัดเป็น
ได้ได้ได้
หมี่ใต้อ่ะเขาทำอร่อย
ยาเนี่ยแม่ยามา ทาน
เออผัดหมี่ใต้เลย
เออได้โอเค
อันนี้สู้ไม่ได้หรอก
ได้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 
ไม่เอาไม่เอา
งั้นเป็นมีใต้นะ
อันนี้มันแบบมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรโดดเด่นไงถ้าเป็นหมี่ใต้อ่ะ
ไม่อันนี้อยากจะช่วยเอาไอ้ตรงนั้นมาขายลดลด ลดด้วย ตัวที่อยากขาย
เคยเคยไป เคยไปพิ้วไหม
นะ
คิ้ว
ตลาดพิ้วอ่ะ
ตลาดพิ้ว
จันทบุรี
ผัดหมี่แดงแล้วนะเห็นป่ะใส่ปูตัว
ผัดหมี่แดงหมี่
ที่เส้นเส้นใช่ไหม
เล็กๆอ่ะ ใส่ปูใส่ปูตัวเล็กๆอ่ะ
ใส่ใส่ปูตะตอยอ่ะ
อ๋อ
อืม
ใส่ปูกระตอยแล้วเวลากินปูกระตอยมันกรอบไง ไปไปเรียนกับแม่เลยหมี่ใต้เขาผัดอร่อย
ได้
หมี่กันเขาเรียกว่ามีอะไรวะเนาะ
แล้วก็ตัดผัดใส่แล้วก็พริก
ผัดหมี่ใต้อ่ะอร่อย
ผัดแบบบ้านเราก็ได้
ได้ผัดมาม่าถ้าผัดมาม่านี่ถ้าแม่แม่อันเลย
ผัดแบบกลางๆนี่ใช้ได้แล้วแต่มันหนักไอ้ไอ้ หอยน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ครับ
ไม่ไม่
หนักอะไร
ถ้าใส่กะทิก็โอเคแล้ว
พี่ยาขอให้
นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โหพอกันเลย อะไรวะที่บ้านมีเยอะไหมอยู่เต็มเลย ที่บ้านนะ พอพอเย็นมาควักควักวางไว้ที่บ้านนะเต็มเลย นี่เห็นไหม
แล้วพอเช้ามาทำงานเลย
อย่าท้อ
ไม่ได้
รวยรวยรวย
อย่าท้ออย่าท้อ
สวัสดีค่ะ
นี่ดูหน้าเขาดิหน้าเขาสู้แค่ไหนเจมด
เดี๋ยวนี้จะ
ตัวป่วยแต่หน้านี้สู้มากเลยนะ แล้วเราจะยอมแพ้ได้ไงเรามีเห็นไหม เรามีทุกอย่างครบเราจะแพ้ได้ไงเราไม่ยอม เรามันจะชนะไม่ชนะมันอยู่ที่ใจนะไม่ใช่อยู่ที่ร่างกาย ใช่ พี่ยาน่ะจะทำงานจนวันไหนรู้ป่ะ วันสุดท้ายของลมหายใจ พี่ยาจะไม่หยุดทำงานเลยนะ
เห็นแล้วป่ะเยอะ
ใช่ ไม่หยุดทำงานเลยถึงแม้ว่า
ขอให้เฮงเฮงปังปังนั่นแหละรวยรวย ขึ้นเลย
ขอให้สิ่งไหนที่ลุงให้หนูมา
แล้วทำไมทำไมต้องประตูติดด้านหนึ่งไม่ได้ติดป้าย
ลุง คือเขา เออต้องเอาป้ายไปปิดประกาศด้วยนะเจมด
ติดว่า
ปิดว่าห้ามเข้าทางนั้นไงรถรถห้ามขึ้นเขาจะทำทางไง
เพราะว่าเราคนไม่รู้เรื่องเข้ามามันเข้าไม่ได้
รถขึ้นไม่ได้ แต่เดินได้คนเดินมาได้
กำลังขยายโรงงาน
รวยๆนะลุงนะ
ได้เดี๋ยวมาซื้ออีก เดี๋ยวขยาย ได้น้ำพริกอร่อย
ไป
น้ำพริกของฝาก
ไปไปไป ไปเราไปดูวันนี้เรามีอะไรบ้าง
ค่ะพี่
วันนี้พรุ่งนี้มีปูผัดผงกะหรี่
เฮ้ยปูทอดเสร็จยัง
ปูไปดูไปไปดูจ้อปู เฮ้ยปากกาใครเนี่ยไปใส่เลย ปลาเอามาวันละ แพ็ค เพราะว่าเรามาทำแกงเหลืองบ้างอะไรบ้างไง
ค่ะเมื่อเช้าเอามาให้
เรา แกะก้างออกให้หมดนะ
ค่ะแม่แกะแม่แกะ
ก้าง แกะออกให้หมดเพราะว่าเรามาแกงลูกค้าจะไม่ติดคอ
เดี๋ยวจะให้เขาดูไว้นี่ด้วย
พี่หมิว ให้ปลาเนี่ยเป็นแอดมิน TikTok
ป่า นี่พี่ยาพามาดูจอ
ไหนละจอไหนละจอ มาดูเร็วไปดูจอกัน
นี่ค่ะ
จอ
พี่ยาตรงนี้ไหม
โทษจ้า
เขาใส่ถุงให้หนูหรือยัง
<laughs>
นี่นี่มาดูจอ
ต้นไหน
ค่ะพี่ยาพามาดูจอ
ก็เลยหยิบข้างล่างขึ้นมาเลย
ทอดให้กรอบๆอยู่ ทอดให้กรอบๆทำไมเป็นสีแบบนี้
มันไม่กรอบ
อืม
น้ำมัน ที่ดู
ใส่ลงแล้วน้ำมันน้ำมันดำ
นี่ ที่
โอ้ยไม่ได้
เหนียวเลยนะพี่ยา ไปจกจ้อของพี่เอาใส่แล้วน้ำมันมันฟู
มันเป็น
อืม
นี่ไงอันนี้ตัวนี้
เฉพาะตัวนี้นะที่ผมให้ดู
ตัวนี้เหรอ
ครับใช่
สวัสดีค่ะ
ปูเยอะก็จริงอะแต่ว่ามันไม่ได้ไง
เพราะนั้นมันเป็น
มันไม่กรอบ ปูเยอะแต่มันไม่กรอบโอ้
แล้วนึงนะคะมาพูดสี่ลูกนะ เราขาดสี่ลูก
โอ
ปูเยอะแต่มันไม่ก้รอบไง มันต้องกรอบเนาะ
อืม
ปูเยอะก็จริงอะแต่ว่ารสชาติมัน ไม่กรอบลองกินดู
น้ำลำไยอยู่ตรงอยู่ตรงทุเรียนนะคะ
ปูเยอะแต่มันไม่กรอบ
จ้อปูค่ะจ้อปู
<laughs> ครับ
เป็นไงคะพี่
ปูเยอะก็จริงอะแต่มันรสชาติมันยังไม่ได้
อันนี้เป็นของกล่องตัวนี้นะ
อื มรสชาติยังไม่ได้นะคะพี่ยาบอก
นี่ ตัวนี้เป็นกล่องสีขาว
นี่นะคะ
ปูเยอะก็จริงแต่รสชาติมันไม่ผ่านไง
อ๋อ
มันมาคนละยี่ห้อ
อ่าเนี่ยเดี๋ยว
เจ้าใหม่เหรอพี่ยาอืม
ใช่เข้ามาเสนอไงปูเยอะ
อ๋อปูเยอะนะแต่
ปูเยอะแต่รสชาติไม่ได้
พี่ยากำลังชิมอยู่นะคะ
รสชาติไม่อร่อย
เป็นไงพี่ไม่อร่อย
ปูเยอะจริงแต่รสชาติไม่ได้ไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านนะคะ
ไม่ได้สักกล่อง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ มันเหมือน เหมือนไม่ใช่ แป้งอะ รสชาติ
สวัสดีค่ะ
ปูเยอะแต่รสชาติไม่ได้
หนึ่งจุดห้าเค นะคะ
มันเหนียวมัน
ปูเยอะแต่รสชาติไม่ผ่าน
พี่ยาบอกว่ารสชาติไม่ยา
ใช่ใช่ไม่โอเคเลย ปูเยอะฝากไว้ก่อน
ครับ
ไม่ผ่านอ่ะ
พี่ยาบอกไม่ผ่าน
ปูเยอะก็จริงแต่ว่าไม่อร่อยไม่อร่อย
อืมค่ะพี่
โอ้เอาไหมนี่
มันไม่กรอบ
ขนาดลูกเล็กนะคะพี่เนาะ
ใช่มันไม่กรอบไง
อ๋อต้องทอดอีกนิดนึง
ต้องเด้งและกรอบ
จ้ะ
ปูเยอะจริงแต่ไม่ผ่านเนาะ
อืม
อ่าวันนี้พี่ยาก็จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ยาต้องไปดูจะไลฟ์สดใน TikTok
จ้า อ่าโอ้
ทุกคนตามไปเลยนะ ตามไปดูพี่ยาในไลฟ์สด ใน TikTok นะพี่ยาจะไลฟ์สดขายของวันนี้นะ
โอเค
ตามเบฟกันเยอะๆวันนี้มีส่วนลดเยอะ
โอ้นะคะ
นะ คนดูอะไร
คนดูหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเคค่ะเมื่อกี้หนึ่งจุดสองค่ะพี่ใช่ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดู ตามไปใน TikTok นะ
จ้า
ไป
ตามพี่ยาไปนะคะ
จบไลฟ์ยังไงวะเนี่ย
จบไลฟ์โอเคค่ะ
จบไลฟ์หน่อย จบตรงไหน
ตอนนี้พี่ยาก็เข้าไปในโกดังแล้วนะคะเพื่อนๆ
อำเภอแกลง
อำอำเภอแกลง
อำเภอแกลง
โอ
กี้ซื้อ้น้ำพริกไปเออสะหมื่นแปด
หมื่นแปดโอ้ได้ค่ะพี่
อ่า เมื่อก่อนก็มาหนแล้วแต่ว่ามายังไม่มีร้านค้างนอก
ใช่ใช่ใช่ จ้ะเดี๋ยวถ่ายให้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ซื้อไปหมื่นแปด
บอกเขาเลยบอกเขาเลย บอกลูกค้าเลยพูดดังๆ
เป็น
มาจากอำเภอแกลงค่ะ
บอกเขาเลยพูดดังๆ
อำเภอแกลงหน้าโรงงานไตรับเบอร์
อื
อ่าพูดเลยพูดเลย
ม
มามาจากโรงงานเอ้ยมาจากอำเภอแกลงหน้าไตรับเบอร์ค่ะโรงงาน
ค่ะ อ
อ่าเอาน้ำพริกพี่ยาไปขายนะ
ื ม
ค่ะ
ค่ะ
พูดยังไงให้คนเขาซื้อ ช่วยบอกพี่ยาหน่อยจะพูดยังไงให้คนเขาซื้อ บอกเขาเร็วบอกเขาเร็ว
ช่วย
บอกเขาเลยบอกเขาเลยบอกลูกค้าเลยชาวระยอง
ชาวระยองชาวอำเภอแกลงค่ะซื้อน้ำพริก
ชาวอำเภอแกลง
ยา ค่ะขายอยู่ที่เออ
ไปซื้อเขาด้วยนะ
ขายอยู่หน้าไตรับเบอร์
เนี่ยขาเขาไม่ดีนะเดินไม่ได้
อืม เนาะอืม
ไปช่วยอุดหนุนเขาเยอะๆนะลูกค้าช่วยกันช่วยกันเขาจะได้
ขายอยู่หน้าโรงงานไตรับเบอร์ค่ะ
หาเงินใช้เองได้นะ สู้อยู่แล้วหน้าเขาสู้อยู่แล้ว
สู้ เนาะยิ้มแย้มมากเลย
ถึงแม้ว่าขาจะเดินไม่ได้แต่หน้าเขาสู้อยู่แล้วใจเขาสู้นะ ชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยองขายอยู่ตรงไหน
หน้าไตรับเบอร์ค่ะโรงงานไตรับเบอร์
โรงงานไตรับเบอร์เบอร์โทร
ไปรับเบอร์นะคะ
ไม่ได้ไง
จำไม่ได้เบอร์โทรมีไหม ไม่มีเหรอเบอร์โทรไม่มีเหรอ
เด็กเด็ก ไปไป ไม่เป็นเลย
เบอร์โทรอะไร
ดูไม่เป็นใครดูเป็น
เบอร์โทรเจ้าของอ่ะ ศูนย์เบอร์โทร ศูนย์หกหกใช่เหรอ หายไปแล้วเบอร์โทรหายไป
เด็กลงมา
อ่ะเดี๋ยวหาเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวพี่ยาปักหมุดไว้ให้หน้า
ได้
พี่ยาปักหมุดไว้หน้าคลิปนะเบอร์โทรใต้คลิปนี้มีเบอร์โทรเขานะช่วยโทรไปซื้อเขาด้วยนะ
ได้ ค่ะ
ลูกเด็กขายก็หน้าร้านนะพี่ยา
ปากกาไม่ติดเลย
เอาน้ำพริกไปวาง ขายแต่
ไปถ่ายรูปให้เขาหน่อยไอ้ไอ้
ค่ะ
ปากกาไม่ติดเลยทิ้งเถอะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้อีกทีนึงนะคะ
ไปถ่าย
อ๋อปากกาใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คราวที่แล้วมาไม่ได้ลงคราวนี้อยากมาลงบอกให้มาตั้งแต่ตีสี่แล้วเด็กตื่นหกโมงมาถึงนี่ พัก
มากับใคร
มากับลูกสาว
มากับลูกสาวนะไป
อืม
พอดีเอาน้ำพริกไปใส่รถไง
ไป ไปช่วยเอาซื้อเยอะๆไป
ค่ะ
ปากกาไม่มีเลย
เดี๋ยวไปหา ถ่ายไหมคะ <laughs> เดี๋ยวอยู่ข้างๆได้นะคะพี่ถ่ายได้นะเดี๋ยวถ่ายให้จ้ะ มาลูกค้าซื้อของ
ไป
ตอนแรกมาผิดทางหลงมาทางนี้
นะคะ
ไปไป
นานมาก
อ๋อหลง
ที่ไหนได้มาตรงพี่นะใกล้มากเลย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ไปพี่ยาเข้าข้างในก่อนนะ
เดี๋ยวนะคะ จ้าพี่ขอบคุณค่ะ